สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง BC-BAT Online Class สื่อการเรียนการสอนของวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมดีๆนะคะ ภายใต้โครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา หรือที่โครงการที่เราเรียกว่าโครงการฟิตอิตจิตอาสาค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็เป็นตัวแทนจากแผนกวิชาการบัญชีค่ะ
การบัญชีค่ะ
ก็จะมาสาธิตเมนูวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อนะคะ นางสาวพัชนกพรมจากหรือเรียกว่าครูนกค่ะ วันนี้ครูนกไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีคุณครูอีกท่านหนึ่งมา เชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูชื่อนางสาวอนิชาสุพัฒนันชัยนะคะ หรือครูหญิงค่ะ
ค่ะนะคะ ซึ่งวันนี้ครูหญิงนะคะ แล้วก็ครูนกนะคะ จะมาสาธิตการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ โดยที่มีเมนูที่มีชื่อว่าอะไรนะคะครูหญิง
กล้วยสติ๊กทูโทนค่ะ
ฟังชื่อแล้วน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ นั้นเราไปดู รู้จักเรื่องของวัตถุดิบวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ
เรามาดูวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำกล้วยสติ๊กทูโทนกันเลยค่ะ คุณนกคะ
ค่ะ
วัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำกล้วยสติ๊กทูโทนเรามีอะไรบ้างคะ
นะคะ ไปดูส่วนแรกก่อนนะคะ ก็คือวัตถุดิบในการทำนะคะ อย่างที่เรารู้กันค่ะว่าพระเอกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือกล้วยน้ำว้านั่นเองค่ะ นั้นเอ๊ะพอพูดถึงกล้วยน้ำว้าใช่ไหมคะ นอกจากจะเป็นผลไม้ที่แบบว่าหาได้ง่ายนะคะ ในประเทศเราเนี่ยก็ยังมีประโยชน์อย่างมากมาย พอพูดถึงประโยชน์เนี่ย ประโยชน์ของกล้วยน้ำว้ามีอะไรบ้างคะอหญิง
ค่ะคุณนกกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากนะคะ แล้วก็ทราบไหมคะว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยเป็นแหล่งสำรองพลังงานของร่างกายเราได้ดีอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในกล้วยน้ำว้าเราเนี่ยนะคะ เห็นผลเล็กๆแบบนี้นะคะ มีน้ำตาลตามธรรมชาตินะคะ ถึง 3 ชนิดด้วยกันค่ะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือกลูโคสตัวที่2นะคะก็คือฟรุตโตสและตัวที่3ก็คือซูโครสนะคะ ยังไม่หมดค่ะคุณนก
ค่ะ
กล้วยน้ำว้านะคะ ยังมีประโยชน์ทางด้านวิตามินและเกลือแร่ต่อร่างกายที่สำคัญมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
วิตามินที่อยู่ในกล้วยน้ำว้านะคะ มีถึง 3 ชนิดด้วยกันนะคะ ตัวที่ 1 วิตามิน B1 ตัวที่ 2 วิตามิน B2 และตัวที่
ค่ะ
3 วิตามิน B6 นะคะ
ค่ะ
ส่วนแร่ธาตุนะคะที่อยู่ในกล้วยน้ำว้านี้นะคะก็ประกอบด้วย
ค่ะ
2 ตัวด้วยกันนะคะ คือแร่แมกนีเซียมและโพแทสเซียม
แมกนีเซียม
ทราบไหมคะว่าแร่แมกนีเซียมเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในแคลเซียมของร่างกายเรา
โพแทสเซียม อ๋อค่ะ
เป็นตัวช่วยควบคุม และมีผลต่อการเจริญเติบโตของเราด้วยนะคะ ส่วนตัวโพแทสเซียมเนี่ยก็ยังช่วยควบคุมความดันโลหิตสูง
ค่ะ
และช่วยควบคุมสมดุลน้ำความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายของเราได้ดีอีกด้วยค่ะคุณนก
ค่ะเป็นผลไม้ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะแต่ว่ามีประโยชน์มากกว่าที่คิดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากจะมีพระเอกของเราในวันนี้นะคะก็ยังมีวัตถุดิบอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือส่วนธัญพืชนั่นเองนะคะ
ธัญพืชเราประกอบด้วยอะไรบ้างคะคุณนก
อ๋อธัญพืชที่เราจะใช้การในการทำกล้วยสติ๊กทูโทนวันนี้นะคะก็จะเป็นงาดำและงาขาวค่ะ
ค่ะ แล้วงาดำกับงาขาวเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
อย่างที่เรารู้โดยทั่วไปนะคะว่าประโยชน์ของงาดำและงาขาวนะคะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยในการเสริมกระดูกของเรานั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นธัญพืชอีกส่วนหนึ่งที่จะมาเสริมสร้างเมนูของเราในวันนี้ค่ะ พอฟังแล้วนะคะเมนูของเราเนี่ยนอกจากถนอมอาหารได้แล้วยังมีสารอาหารเยอะมากด้วยนะคะแล้วเผลอๆเนี่ยจะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับท่านผู้ชมได้ด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะคุณนก
ค่ะ
ค่ะ นอกจากวัตถุดิบของเราแล้วนะคะคุณนก
ค่ะ
แล้วอุปกรณ์ในการทำกล้วยสติ๊กทูโทนของเราล่ะคะ มีอะไรบ้างคะคุณนก
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการทำนะคะก็จะคุณนกจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกคืออุปกรณ์ในการตัดนะคะหรือว่าหั่นนั่นเองก็จะใช้เป็นเขียงและมีดนะคะก็อันนี้ก็น่าจะมีทุกครัวเรือนอยู่แล้วเนาะนะคะเอาตามที่ไซส์ตามที่ทางบ้านมีได้เลยนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการอบนะคะก็จะมีกระดาษไขใช้สำหรับรองอบนะคะซึ่งเราก็สามารถที่จะซื้อจากร้านพวกร้านเบเกอรี่ทั่วไปก็มีนะคะซื้อเป็นม้วนนะคะแล้วก็ตัวคีบนะคะแล้วก็ถาดรองอบนั่นเองค่ะ
อีกอย่างหนึ่งล่ะคะคุณนกที่สำคัญเลยสำหรับกล้วยสติ๊กทูโทนของเราคือ
เตาอบค่ะนะคะส่วนเรื่องของอุณหภูมิที่จะใช้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในวิธีขั้นตอนการทำดีกว่าเนาะนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนในการทำกล้วยสติ๊กทูโทนของเราทำอย่างไรบ้างคะคุณนก
ค่ะก็ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะทำการหั่นกล้วยนะคะแต่ก่อนที่จะไปหั่นกล้วยนะคะก็คุณนกขออนุญาตนะคะแนะนำวิธีการเตรียมอุปกรณ์อบเราก่อนนะคะ
ค่ะ เราควรจะเตรียมอุปกรณ์อบหรือเตาอบของเราอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะเตรียมนะคะอุณหภูมิของเตาอบไว้นะคะเพื่อที่จะ รับรองการอบของเราก็คืออยู่ที่อุณหภูมิ180 องศา แล้วก็เราจะใช้ไฟบนล่างนะคะ ไฟบนล่างแล้วก็เวลาที่เราจะใช้อบนะคะ ก็เราจะใช้เวลา 20 นาที
20 นาทีค่ะ
ค่ะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก่อนที่เราจะอบเนี่ยเราต้องมีการวอร์มเตาก่อน
อ๋อเราต้องวอร์มเตากี่นาทีคะคุณนก
นะคะ ก็อันนี้คุณนกแนะนำนะคะ ก็จะประมาณสัก 10 นาที
อ
เพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งเวลาไว้เลยอยู่ที่ประมาณ
ืม
30 นาทีค่ะ
อ๋อแสดงว่าตอนเราเตรียมเตาเนี่ยเราจะต้องตั้งเวลาไว้เลยที่30นาทีนะคะเป็นการวอร์มเตาอยู่ที่10นาทีและก็เป็นการอบกล้วยอยู่ที่20นาทีใช่ไหมคะคุณนก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะใช้ไฟบนล่างนะคะ
อืม ไฟบนล่างอุณหภูมิ180องศานะคะค่ะ
ระหว่างรอ ใช่ค่ะ โอเค ระหว่างที่เรารอวอร์มเตาสัก 10 นาทีเนี่ย เราก็มาหั่นเตรียมพระเอกของเราในวันนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็เราจะใช้ประมาณ 5 ลูกนะคะ ต่อ 1 ถาด
ค่ะ
นะคะ
กล้วยที่เราใช้เนี่ยค่ะคุณนกเราควรจะใช้เป็นกล้วยดิบหรือกล้วยสุก
ก็แนะนำนะคะให้เป็นกล้วยลักษณะที่เป็นกล้วยหามดีกว่านะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราใช้สุกเกินไปเนี่ย
อื
น้ำในกล้วยอะค่ะ
ม
พอมันโดนตัว
ความร้อนอ
ความร้อนเนาะมันจะคายออกืมาทำให้กล้วยเราเละนะคะ
ม อืม
แล้วถ้าดิบเกินไปเนี่ย เวลาเรา อบอะค่ะ มันจะแข็งมากนะคะ
อ๋อ
อันก็เลยแนะนำเป็นกลางๆค่ะ คือกล้วยหามนั่นเองนะคะ
อืมงั้นก็แสดงว่ากล้วยที่ใช้ในการทำเนี่ยที่เหมาะสมเราก็ควรจะดูเป็นกล้วยหามไม่ดิบและไม่สุกจนเกินไปนะคะเพราะเวลาเราอบเนี่ยมันจะทำให้เราได้กล้วยที่กรอบนุ่มกำลังดีใช่ไหมคะคุณนก
ใช่ค่ะ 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 แล้วก็ยืดอายุได้ประมาณ1สัปดาห์ด้วยกันนะคะกำลังดี
อืมแล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกกล้วยก็สำคัญนะคะควรจะเลือกกล้วยที่เป็นกล้วยหามกำลังดีนะคะตอนนี้คุณนกปอกกล้วยเสร็จแล้วเราจะหั่นเป็นกี่ชิ้นคะคุณนก
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ อันนี้แนะนำให้เป็น1ลูกเนี่ยหั่นออกเป็น4ชิ้นนะคะใช
สี่ชิ้นก็คือหั่นแบ่งครึ่งเลยหนึ่งครั้งแล้วก็หั่นแบ่งครึ่งเป็นสี่ชิ้นเลยใช่ไหมคะ
่ ใช่แบ่งครึ่งนะคะ ใช่ค่ะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวพอโดนความร้อนเนี่ย
อืม
ตัวกล้วยอะค่ะ ก็จะ เขาเรียกอะไรอะหดลงเนาะแล้วก็กำลังดีคำใช่ค่ะ
หดตัว อืมแล้วมันก็จะได้กรอบกำลังดีใช่ไหมคะคุณนก
ก็ได้ประมาณนี้ ใช่ค่ะ ก็แนะนำเป็น1ลูกต่อ4ชิ้น
อืม อ๋อ ก็คือกล้วยนี่หนึ่งลูกเราก็หั่นเป็นสี่ชิ้นโดยการหั่นแบ่งครึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอได้เป็นสองชิ้นแบ่งครึ่งแล้วก็หั่นแบ่งครึ่งอีกหนึ่งครั้งก็จะได้เป็นสี่ชิ้นพอดีต่อหนึ่งลูกค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอเราหั่นกล้วยนะคะจำนวน5ลูกนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปเรียงในถาดเราก็จะมาคลุกธัญพืชนะคะ
อืม อื
นั้นเดี๋ยวลำดับต่อไปเราไปดูวิธีการคลุกกล้วยกับธัญพืชที่เราเตรียมมาได้เลยค่ะ
ม ค่ะ ขั้นตอนในการคลุกธัญพืชเราต้องทำอย่างไรคะคุณนก
นะคะ พอเราหั่นกล้วยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการคลุกกับธัญพืชที่เตรียมไว้นะคะ โดยเราก็สามารถหาภาชนะในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ก็เอาภาชนะที่สามารถเทนะคะ แบบแบนราบ แล้วก็เทตัวธัญพืชวันนี้ที่เราใช้คืองาดำและงาขาวนะคะ เทคนิคในการเทนะคะ
ค่ะ
ก็คือเราจะ ใช้ในส่วนของเท งาดำครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็งาขาวครึ่งหนึ่งนะคะ ให้มีลักษณะเป็น ทูโทนแบบนี้นะคะชิดกันได้เลยนะคะ ก็เกลี่ยๆนะคะ
อืมค่ะ
ลักษณะให้ธัญพืชทั้งสองนั้นอยู่ชิดกันนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายตอนที่เรานำกล้วยเข้าไปคลุก
อืมค่ะ
การคลุกนะคะก็ เทคนิคง่ายๆค่ะ
ค่ะวิธีการคลุกเรามีเทคนิคอะไรบ้างคะคุณนก
ก็คุณนกนะคะก็จะใช้นะคะ ตัวกล้วยของเราเนี่ยนะคะ จุ่มเข้าไป แล้วก็พลิกค่ะพลิกกล้วย
อ
ได้เลย
ืม
แล้วก็กดระหว่างที่นะคะชุบเนี่ยเราก็กดเล็กน้อยนะคะเพื่อให้ตัว
กดเพื่อให้
ธัญพืชของเราเนี่ยติดกับ
ตัวกล้วยของเราใช่ไหมคะ
กล้วยของเราใช่ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็วางนะคะในถาดรองอบเราได้นะคะ
อื
ระหว่างนี้ก็สามารถ
ม
เขย่านะคะ ให้ตัวธัญพืชของเราเนี่ย
แบ่งสีอย่างชัดเจนใช่ไหมคะเป็นทูโทนงาดำและงาขาวนะคะเราเทงาดำและงาขาวไว้ด้านสองด้านนะคะให้เท่าๆกันนะคะอย่าให้มันปนกันนะคะใช่ไหมคะคุณนก
มาใช่นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้แนะนำนะคะ ก็กล้วย5ลูกที่เราใช้อะค่ะ เราจะใช้ตัวงาดำกับงาขาวเนี่ยประมาณ3ช้อนชานะคะ
อื ม อ
ในการคลุกืนะคะ
ม
ก็ถ้าคลุกน้อยเกินไปนะคะ ก็เราอาจจะ ได้ในส่วนของสารอาหารน้อยนะคะ แต่ถ้าคลุกกำลังดีนะคะ อันนี้ก็แนะนำปริมาณเนาะประมาณ3ช้อนืชา
อ
เป็นงาดำ3ช้อนชา
ม
แล้วก็ งาขาว3ช้อนชาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะได้ balance กับตัวปริมาณกล้วย5ลูกที่เราอบในแต่ละรอืบนะคะ
อ
อันนี้แนะนำค่ะ
ม
จะได้แบบ
ค่ะ
รู้ปริมาณที่สัดส่วนที่น่าจะนำไปใช้ได้
ค่ะแล้วนอกจากงาดำและงาขาวแล้วนะคะเรายังสามารถทำเป็น ไส้อย่างอื่นได้อีกไหมคะคุณนก
อ๋อ สามารถปรับนะคะ เป็นรูปแบบอื่นได้ ก็อาจจะไปชุบพวกช็อกโกแลตเนี่ย
ช็อกโกแลตนะคะเป็นกล้วย stick two-tone ช็อกโกแลตนั่นเองใช่ไหมคะคุณน่ก
ใช ค่ะ ก็ ง่ายง่ายนะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของกล้วยที่ชุบช็อกโกแลตนะคะ ก็แนะนำอาจจะนอกจากกล้วยน้ำว้าอาจจะใช้เป็นกล้วยหอมด้วยก็ได้นะคะอันนี้ก็แนะนำ
อ๋อกล้วยหอมนะคะ
ค่ะ แต่ถ้ามีกล้วยน้ำว้าก็ใช้กล้วยน้ำว้าได้ค่ะง่ายๆของในบ้านเรานั่นเองนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พอเราทำการคลุกนะคะ ก็จะได้ลักษณะกล้วยที่พร้อมจะ นำไปอบนะคะ เตาที่เราเตรียมไว้นะคะอันนี้ก็
อืม หน้าตาสวยงามเลยนะคะคุณนก
ค่ะก็จะแบ่งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะสาธิตในส่วนของกล้วยทูโทนธัญพืชแล้วนะคะ
อ
ก็คลุกก่อนอบได้เลย
ืม อืม
นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งแบ่งไว้เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ
เอาไปชุบ
ไปชุบช็อกโกแลตเพิ่มเติมให้นะคะ
ช็อกโกแลตนะคะก็เป็นกล้วย two-tone ช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ
ค่ะ นั้นเดี๋ยวเราวิธีการต่อไปเราไปอบกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้กล้วยอบสติ๊กทูโทนของเราก็ได้อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากการอบด้วยธัญพืชแล้วนะคะ เรายังมีการอบด้วยวิธีอื่นอีกไหมคะคุณนก
อ๋อเราสามารถไปต่อยอดนะคะในการสร้างเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ เพื่ออาจจะเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับท่านผู้ชมนะคะ ก็คือวันนี้แนะนำเพิ่มเติมอาจจะเป็นชุบช็อกโกแลต
อ๋อ ช็อกโกแลตใช่ไหมคะแล้ววิธีการเตรียมช็อกโกแลตเนี่ยเราต้องทำอย่างไรบ้างคะคุณนก
ค่ะ ค่ะก็ช็อกโกแลตนะคะ ก็เอาเป็นช็อกโกแลตสำเร็จรูปทั่วไปเลยเป็นช็อกโกแลตเม็ดแบบนี้นะคะ
อืม
ก็ซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะคะ
อ
เป็นถุงละ100
ื ม
กว่าบาทนะคะ เลือกยี่ห้อเลือกตามใจชอบของท่านผู้ชมได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาละลายนะคะ โดยวิธี
ละลายในไหนคะคุณนก
แนะนำนะคะ เอาง่ายๆแหละของที่มีในครัวเรือนเราเลยนะคะ ก็คุณนกแนะนำให้เป็นภาชนะแก้วแล้วกันนะคะ ใส่เม็ดนะคะช็อกโกแลตเข้าไปแล้วก็ละลายในไมโครเวฟเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ใช้เวลาเท่าไหร่คะคุณนก
คุณนกแนะนำเป็นใช้เวลา1 นาที
1 นาทีค่ะ
อุณหภูมิไฟเป็นปานกลาง นะคะ แล้วก็พอเราเม็ดช็อกโกแลตเนี่ยมันก็จะละลายเสร็จแล้วมันก็จะมีลักษณะเงานะคะ เงาแล้วก็จะเป็น เคลือบพร้อมที่จะพร้อมกับเคลือบกับตัวกล้วยนะคะ เราได้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เวฟมาแล้ว
ค่ะ เราก็เอาช็อกโกแลตละลายในไมโครเวฟนะคะ 1 นาทีไฟปานกลางค่ะ
ค่ะ ค่ะ ง่ายๆค่ะ เราเอาวัสดุอุปกรณ์ในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะทำนะคะ ก็เราก็นำกล้วยที่เราอบนะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ชุบนะคะ ที่แนะนำเป็นใส่เป็นภาชนะแก้วเพราะว่าเวลามันจะง่ายในการ ชุบนะคะ จุ่มทีเดียวนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ แล้วก็เคาะนิดนึง ให้ตัว ถ้าเกิดเราเคลือบเยอะเกินไปนะคะ ช็อกโกแลตมันก็จะหวานมากเกินไปนะคะ หรือจะเลือกเป็นดาร์กช็อกโกแลตก็ได้นะคะ นอกจากช็อกโกแลตนี่ก็สามารถทำเป็นแบบ
เราสามารถทำเป็นตัวอื่นได้ด้วยใช่ไหมคะคุณนก
ได้ค่ะได้ค่ะ อาจจะเป็นแบบมัทฉะชาเขียวบางคนท่านผู้ชมชอบทานเนี้ย
มัทฉะชาเขียวก็เป็นกล้วยสติ๊กทูโทนมัทฉะชาเขียวได้
ใช่ วิธีการคล้ายคลึงกันค่ะ คือเอาไปละลายในไมโครเวฟเรานี่แหละ แต่ว่าเราก็จะ ใช้มัทฉะผสมกับ white chocolate นะคะ ถ้าเราจะเลือกเป็นมัทฉะ
ผสมมัทฉะกับ white chocolate นะคะ
ใช่
ก็นำไปละลายในไมโครเวฟเหมือนเดิมนะคะนำ
ใช่ค่ะ ใช่1 นาที
white chocolate ไปละลายในไมโครเวฟที่
ใช่
1 นาทีไฟปานกลางนะคะแล้วก็ผสมด้วย
ใช่ค่ะ ผงมัทฉะใช่ค่ะ
ผงมัทฉะนะคะเราก็จะได้เป็นตัวมัทฉะ นะคะสำหรับใช้เคลือบกล้วยสติ๊กของเรานะคะ
ใช่ค่ะ พอเราชุบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้สักพักให้ตัวช็อกโกแลตเนี่ยที่เราเคลือบอะค่ะเซตตัวนะคะ หรือว่าถ้ารวดเร็วก็อันนี้เทคนิคก็เอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะสักแป๊บหนึ่ง
อ๋อ ไปแช่ตู้เย็นนะคะ กล้วยจะได้เซ็ตตัวเร็วขึ้นนะคะ
เป็นลักษณะนี้ นะคะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น two-tone ช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ บรรจุภัณฑ์หรือว่าเอาไปรับประทานนะคะ แล้วก็อาจจะไปสร้างอาชีพสร้างรายได้เพิ่มต่อยอดไปอีกได้
อื ม ค่ะอย่างที่เห็นบรรจุภัณฑ์อยู่ข้างหน้านี้นะคะอันนี้เราทำยังไงคะคุณนก
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใส่นะคะ ตัวแก้วนะคะ แล้วก็ซีลให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเก็บถนอมได้ประมาณสัก1สัปดาห์
อืม อืมแล้วนอกจากเราจะใส่เป็นแก้วซีลเรียบร้อยอย่างนี้แล้วเราทำอย่างอื่นได้อีกไหมคะคุณนก
นะคะ ก็อาจจะใส่เป็นถุงซิปล็อกก็ได้ค่ะนะคะ
อ
แล้วเพิ่มมูลค่าในการติดสติกเกอร์ติดแบรนด์ของเราเองอะไรอย่างนี้ก็ได้
ืม อืมเราก็ติดสติกเกอร์แบรนด์ของเราเนาะค่ะ
ใช่ค่ะหรือเป็นโถแก้วก็ได้นะคะเก็บไว้กินนานๆ
มันก็จะทำให้เก็บได้นานขึ้นอืม
ใช่ค่ะ เก็บไว้นานขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ เมนูนะคะกล้วยสติ๊กทูโทนนะคะ จากแผนกวิชาการบัญชีที่มาสาธิตนะคะ ในการถนอมอาหารรูปแบบหนึ่ง แล้วก็อาจจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม BC-BAT Online Class กันด้วยนะคะ
ค่ะ นั้นวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ